ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเล่นะคะ อ่าเราก็ไปตามตอนนะคะ สูตรหวยคุณยายนะคะ อ่าหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่ สิบสามนะคะกุมภาสองห้าหกห้านะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ อ่ะเราก็ไปตามต่อนะคะ สูตรหวยคุณยายนะคะ
โอ้ยแม่ป้าร้อยเขียนให้
เจ้า มันเอามาแปดซองก็เอ้ยเอามาสิบซองก็บ่เอาเนาะจักเดี๋ยวย่านยาว่าหลายว่าซั่น
จ้า
โอ้
ฉลองวันที่สิบสี่มีหมอลำมันบอกให้ไปอยู่
จ้า อืม
ก็เลยว่าอันบ่ได้ไปแล้วข้อยสิอั่นได้อัน เฮ็ดอันนั้น
ผู้ใส่แล้วเด้เด้ให้แม่ยายสอน
ข้อยสิได้ตรวจอัน
ไปใส่ให้
อือ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเล่นะคะ ตามต่อนะคะ สูตรหวยลาวคุณยายนะคะ งวดวันที่ สิบสามนะคะท่านผู้ชมค่ะสิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมค่ะหวยลาวก็จะมีจันทร์พุธศุกร์นะคะ
บ่ได้สมัครหวยไทยเลย
อ่าสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่าตามต่อนะคะ คุณยายสวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ เอาบักใหญ่ๆโลดท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมคะตามต่อนะคะ สูตรหวยลาวคุณยายนะคะ สูตรก็เข้าในสูตรนะคะ คือสูตรตรงนะคะท่านผู้ชมค่ะ
วันที่เท่าใดอะเดะ
วันที่สิบสามจากคุณยายงวดต่อไปนะคะวันที่สิบสามเด้อท่านผู้ชมตกกับวันจันทร์นะคะ
อือ
หวยลาวก็จะมีจันทร์พุธศุกร์นะคะท่านผู้ชม ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะคุณยายก็เขียนสูตรยาวเสร็จแล้วนะคะเราก็มาย้ำตัวเลขนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขยายก่อนเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผลออกมาที่พันมานะคะ บนเจ็ดเจ็ดสี่นะคะคุณยายทำมามีแปดแปดห้าเก้าเก้าหก ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด สองสองเก้าสามสามศูนย์สี่สี่หนึ่ง ห้าห้าสองหกหกสามนะคะล่างเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง สองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกนะคะ มาดูกันนะคะคุณยายเจาะเน้นมาที่เจ็ดเจ็ดหกสามแปดห้าเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งนะคะคุณยายว่าเลขเอียงมาแบบนี้ถ้าสูตรมาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะ เลขจะเบิ้ลนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเบิ้ลนะคะก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรก็ได้มาจากความน่าจะเป็นนะคะท่านผู้ชมคะกะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีโชคเนาะอาตามต่อสูตรตรงค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตามต่อนะคะสูตรตรงนะคะ สูตรตรงคุณยายให้เด่นที่สี่และห้านะคะ คุณยายเจาะเน้นมานะคะมีเจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง แปดเก้าสี่ห้านะคะเอามาดูในชุดกันนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้าชุดตรงๆเลยนะคะหกเจ็ดเข้าตรงๆเลยนะคะ อ่ะ ในชุดเลยมีห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมอ่าวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะอันนี้ชุดบน
อืม
ชุดล่างนะคะแปดเก้าสังเกตว่าเลขชนกัน
เลข
เอาเลขชนกันสองชุดเด้อท่านผู้ชม
อืม
หนึ่งสองแล้วก็สี่ห้านะคะแล้วก็ศูนย์สามเนาะ
แปดเก้าก็ส้น
อ่าระวังให้ดีนะคะถ้าเกิดว่าตัวเลขชนกันนะคะแล้วก็หนึ่งแปดนะคะก็ชนนะหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะคุณยายก็
แต่ว่ายายบ่จัก
ก็ก็เจาะอีกสูตรหนึ่งให้แล้วนะคะก็ไปดูเดี๋ยวรอลุ้นสรุปนะคะท่านผู้ชมขาเนาะอ่าอันนี้เป็นสูตรตรงทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมขาก็อ่าต่อด้วยสูตรหางหมานะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะตามต่อนะคะต่อสูตรหางหมานะคะท่านผู้ชมค่ะแอดก็จะลงรวมเลยนะคะสามสูตรเด็ดนะคะของคุณยายแล้วแอดก็จะสรุปอีกชุดหนึ่งนะคะงวดนี้เนาะเพราะว่าตรงกับศุกร์เสาร์อาทิตย์เรามีเวลานะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ
อ่า แม่น้องขอ
อ่ะคุณยายสูตรหางหมานะคะ
จะสรุปเอา
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตามต่อนะคะสูตรหางหมาของคุณยายงวดนี้นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะคุณยายเจาะเน้นมาที่แปดห้าเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เก้าหกนะคะไปเร็วนิดนึง แปดห้าเจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เก้าหกนะคะ อ่ะ บนยอดเลยนะคะมีแปดห้า เก้าหก ศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดนะคะตามสูตรเออท่านผู้ชมคะกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะสูตรล่างนะคะเจ็ดแปดเก้าแปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ เจ็ดแปดแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะย้ำตัวเลขนิดนึงนะคะ อ่ะ รอนะคะ สรุปอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นสามสูตรเด่นนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะสูตรหวยลาวงวดวันที่
โดยสรุป อืม
สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะท่านผู้ชมค่ะเฮงๆนะคะ